My heart is closed by duel. Will I learn to love again? Who will walk with me? To surrender or some.
กราบสวัสดีชาวโลกที่โชคดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not S วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม Hungry Shark นะครับผมนี่ แบบโปรนะครับผมแบบโปรนี่แหละถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด หลังคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนสักตา เอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันครับตัวใหม่เลยล่าสุดมาดูกันว่าจะเล่นได้ไหมครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาแล้วเพิ่งซื้อตัวใหม่ๆสดๆเลยเมื่อกี้เลยนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นหรือว่า อยากเล่นนั่นแหละ <laughs> เข้าก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมโหลดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดเดี๋ยวสอนวิธีดาวน์โหลด หลังคลิปนะผมนี่เป็นไงหมดเกินกินรัวๆนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เกินขนาดเลเวล1อะ ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับเนี่ย อันนี้มีพลังงาน โอ้โหดเกินระเบิดครับผมท่านผู้ชม มีพลังงานระเบิดด้วย ผมว่าตัวนี้ต้องขึ้นบกได้นั่นไง ขึ้นบกได้ด้วยนะโหดเกินโอ้โหโอ้โห โอ้ คนร้องรัวๆนะผมเสียงดังไปไหมเนี่ย กินเอากินเอานี่กินรัวๆกินยับกินยับ อันนี้เป็นน่าจะไปมิติใหม่นะผมหรือว่านั่นไง นั่นไงอยู่ที่อะไร กินยับยับกินยับนะครับผมท่านผู้ชม มีอะไร โอ้นี่น่าจะเป็นน้ำแข็ง ชนเลยชน โอ้มีอะไรด้วยตรงนี้ตรงหัวมันมีอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ มีอะไรมีแสงออกมาจาก ตรงแหลมๆด้วยนะครับผม โอ้มีเยอะมีหลายตัวมากเลยนะครับผม อันนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่น ใหม่ๆเลยนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดเท่าไหร่ นี่โหดเกินโหดเกิน โหดเกิน รัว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 กินเอากินเอากินยับ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม นี่ เราจะขึ้นบกกันบ้าง ไปขึ้นบกนี่ เอาไว้เล่นสำหรับเวลาว่างๆผมเอาไว้เล่นฆ่าเวลาได้ผมแก้เบื่อแก้เซ็งอะไรประมาณนี้ ผมขึ้นไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้หรอกระโดด กระโดดไม่ไป เรียบร้อยติด นกตายหมด เรียบร้อยโหดเกิน ตัวนี้มันพุ่งไม่ได้นะครับผมถ้าเรากดพุ่งมันจะเป็นอะไรไม่รู้เหลี่ยม เรียบร้อยตาย โปรก็ตายได้นะครับผมแต่ว่าเราก็สามารถ ฟื้นคืนชีพได้เลยนะครับผมมันจะมีแบบโปรอมตะแต่ว่าผมว่าเอาแบบตายได้ดีกว่าถ้าเล่นเป็นอมตะ ก็จะโกงเกินนะครับผมท่านผู้ชม แบบนี้ก็โกงแล้วนี่ได้ โปรเงินโปรเพชรนะครับผมแต่ว่าไม่ได้โปรอมตะนะครับผมภาคนี้ ถ้าโปรอมตะผมว่ามันเล่นไม่ค่อยสนุกมันโกงเกินแค่นี้ก็ถือว่าโกงแล้วนะครับผม หรือว่าใครอยากเล่นแบบไม่โปรก็โหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับผม แบบไม่โปรมีที่ Play Store นะครับ มาเดี๋ยวผมสอนวิธีการดาวน์โหลดเลยละกัน มาครับนี่ครับลิงก์ดาวน์โหลดพอเรากดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับผม นี่แค่เรากดตรงนี้นะครับผมตรงนี้ สีฟ้าตรงนี้นะครับผม ที่มีปุ่มดาวน์โหลดนั่นแหละครับกดไป แล้วเมื่อกี้ก็จะเด้ง ดาวน์โหลดให้เราแล้วนะครับผมอันนี้ผมโหลดใน UC Browser นะครับผมมาเลยขึ้นให้ดาวน์โหลดแบบนี้ ผมโหลดไปแล้วนะครับผมดาวน์โหลดเสร็จ ก็มันอยู่ตรงนี้นะผมดาวน์โหลดเสร็จเห็นไหม นี่อันแรกเลยผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับผมดาวน์โหลดง่ายมากกดแค่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ ตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับผมแค่นี้มันก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเล่นได้เลยนะครับผมเล่นได้เลย ก็มีประมาณนี้นะผมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยต่อไปเดี๋ยวผมมาแจกเกม Hungry Shark World นะครับผมอันนี้เป็น Hungry Shark ธรรมดามันมีเยอะหลายตัวมากเลยนะครับผม ผมไม่ได้รีวิวให้ดูก็ลองโหลดมาเล่นเอาเองนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กันด้วยนะครับผมหรือว่าใครไม่ชอบก็ ไม่ว่ากันนะครับผม ใครไม่ชอบแบบโปรก็โหลดใน Play Store แบบ ไม่โปรได้นะครับผมมันมีแบบโปรแบบไม่โปรถ้าใครอยาก
Okay.
ขี้เกียจเก็บเงินหรือว่านั่งเล่นนานๆก็โหลดแบบโปรมาลองเล่นทีละตัวทีละตัวได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยครับกดกระดิ่งด้วยไปละ
Selector.